ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 281 ณ ขั้วเฟินแคว้นเซียนระดับ 4 สตรีสวยงดงามทรงเสน่ห์สวมชุดลาตรีมีฐานะกำลังนั่งอยู่ในโถงอารามเทพสงคราม นางเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายด้านข้างมีหินหยกสวรรค์อยู่ใกล้ๆชัดเจนว่านางกำลังพยายามบรรลุขั้นแปลงวิญญาณ เบื้องหน้าเป็นชายหนุ่มคู่หนึ่ง แม้จะเป็นชายหนุ่มทว่าปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณเขาเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายขณะมองหญิงสาวเขาเอ่ยว่าน้องโจหินหยกสวรรค์อาจไม่พอให้เราทั้งคู่ดูดซับเจ้าเริ่มก่อนเลยหากเจ้าสามารถบรรลุขั้นตัดวิญญาณได้เมื่อนั้นแคว้นฮัวเฟินของเราจะถูกเลื่อนขั้น นางก็คิดวินาทีต่อมานางมองเห็นชายตรงหน้า พี่หยาง ถ้าข้าสามารถบรรลุขั้นแปลงวิญญาณได้เมื่อนั้นเราทั้งคู่ควรจะเป็นคู่ฝึกเซียนหลังเอ่ยปากก็อดคิดไม่ได้ถึงคนคนหนึ่งในอดีต ชายตรงหน้าก็ยิ้มข้ามีอายุขัยเหลือไม่มากแล้วหากเจ้าไม่อยากทำข้าก็จะทำมันเองอีกทั้งข้าได้ยินว่าเขาคนนั้นกลับมาดาวซูซาคุแล้ว ขณะทั้งสองคิดคนผู้หนึ่งปรากฏตัว หยางเซี่ยงโจสือจงพวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง น้ำเสียงโคทูดังขึ้นทั้งสองตกใจ วังหลินมองไปยังสองคนที่คุ้นเคยซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสาเหตุเพราะ น้ำวิญญาณที่วังหลินให้พวกเขาตอนกลับมาจากสนามรบต่างแดนวังหลินก็ยิ้มมองทั้งคู่แต่เขาไม่ได้พูดอะไรตบกระเป๋านำหินหยกสวรรค์ออกมา เพื่อผูกมัดปมของเจ้าทั้งสองคนถือว่าหินหยกสวรรค์เหล่านี้เป็นของขวัญจากข้า คำพูดวังหลินเต็มด้วยความจริงใจจากนั้นนำเม็ดยาออกมาให้ก่อนจะจากไปณแคว้นเซียนระดับ 5 ซึ่งเผ่ามารยักษ์ควบคุมรูปร่างชีหูไม่ได้เปลี่ยนไปมากแต่ตอนนี้ยังมีกลิ่นอายโบราณสมาชิกเผ่ามารยักษ์มีอายุขัยยืนยาวกว่าเซียนปกติ ชีหูก็ได้กลายเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของเผ่ามารยักษ์ไปแล้วเขาบรรลุขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายและห่างขั้นเทวะเพียงก้าวเดียวอย่างไรก็ตามด้วยความสามารถทางสายเลือดและร่างกายแข็งแกร่งเขากระทั่งก้าวสู้กับพวกเซียนขั้นเทวะ ในช่วงระยะเวลาหลายร้อยปีชีหูได้รับความไว้วางใจมากขึ้นและตอนนี้เขามีตำแหน่งหนึ่งบนดาวซูซาคุเผ่ามารยักษ์จึงกลายเป็นกระดูกสันหลังให้กับดาวอย่างไรก็ตามกาลเวลาไม่อาจชำระความโศกเศร้าที่เขามีกับสหายคนหนึ่งได้ด้วยสถานะของเขาจึงเป็นธรรมดาที่รู้ว่าหวังหลินกลับมาแล้วเขากระทั่งเห็นการต่อสู้ของหวังหลินและเด็กหัวโตจิตใจก็รู้สึกถึงอารมณ์ซับซ้อนณวันนี้ขณะเขากำลังบ่มเพาะ ก็ลืมตาตื่นร่างกายก็สั่นเมื่อเห็นหวังหลิน พี่ชีหูไม่เจอกันนานเซิงหนิวชีหูมองหวังหลินยังขมขื่น ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ผ่านมา หวังหลินตบกระเป๋านำหินหยกสวรรค์จำนวนมากออกมาขณะเดียวกันเขานำขวดเล็กๆที่บรรจุเลือดของเหลยจี้ออกมาด้วย หินหยกสวรรค์จะช่วยเจ้าบรรลุขั้นเทวะ ขวดนี้บรรจุเลือดบรรพชนเผ่ามารยักษ์ของเจ้า มันสามารถช่วยทักษะสายโลหิตของเจ้าได้ ลาก่อนชีหู วังหลินก็ถอนหายใจและจากไป ชีหูมองตำแหน่งที่วังหลินหายไป อารมณ์มากมายก็ทวีคูณ ชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกระดูกในทะเลปีศาจ เขาเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย วินาทีนี้เขาดูดซับพลังหยินจำนวนมาก สีหน้าเผยความเจ็บปวด เส้นโลหิตปรากฏบนใบหน้าขณะดูดซับพลังหยิน เส้นสีดำจำนวนมากถูกระงับ ผ่านไปสักพักเขาถอนหายใจ ใบหน้าเผยอาการเหนื่อยล้า บรรพชนโลหิต ถ้าข้าหลีชีหลิงไม่แก้แค้น ข้าไม่ใช่คน ใบหน้าเผยความน่าเกลียดและความเกลียดชัง ความเกลียดชังมหาศาลมาก ภายในระยะ1,000 ฟุต รอบตัวมีวงกลมสีฟ้าอ่อน การบ่มเพาะของเขาทำให้อสูรบางตัวในทะเลปีศาจเกิดความสนใจ พวกมันเข้ามาใกล้ แต่ก็กรีดร้องโหยหวนเมื่อสัมผัสกับร่องรอยสีฟ้าพวกนั้น ร่างอสูรแต่ละตัวแห้งเหี่ยว ชั่วพริบตานั้นแววตาชายชราก็เบิกกว้าง ร่างกายกระพริบปรากฏตัวข้างอสูรร้าย และคว้ามัน เขาก็โจรใส่และกัดลงไปที่คอของมัน ร่างอสูรร้ายนั้นเหี่ยวแห้งในไม่นานก็เหลือแต่ซาก ร่างชายชรากระพริบปรากฏตัวข้างอสูรอีกตัวหนึ่ง ดำเนินเช่นนี้ต่อไปและในไม่นานอสูรปีศาจทั้งหมดก็ตาย ใบหน้าชายชราก็ปรากฏสีแดงและสูดหายใจ กลับมายังตำแหน่งที่บ่มเพาะ มองไปยังทะเลปีศาจสายตาเผยสัมผัสแห่งความเกลียดชัง บรรพชนโลหิต หากไม่ใช่เพราะเจ้าไล่ล่าน้องสาวข้านางจะไปเจอกับหวังหลินได้อย่างไร หลีชีหลิงคือพี่ชายของหลีมู่หวาน และเป็นครอบครัวคนเดียวด้วย บรรพชนโลหิตคือเซียนที่ไล่ล่าหลีมู่หวาน หลีชิงหลิงเกลียดชังเขาอย่างยิ่ง พบเจอว่าบรรพชนคนนี้ไปที่ทะเลปีศาจซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลีชิงหลิงถึงรอบมาที่นี่ เดิมทีเขาต้องการแก้แค้นแต่ระดับบ่มเพาะไม่สูงเพียงพอ และได้รับผลกระทบจากอัคระรูน ตอนนี้เขามีชีวิตได้ก็เพราะความเกลียดชัง ในแววตาเยือกเย็นนั้น เขารู้ว่าทุกครั้งที่อัคระรูนกระตุ้น บรรพชนโลหิตจะรู้ตำแหน่งเขาจึงต้องรีบหนี ทว่าม่านตาค่อยๆหรี่ ผมค่อยๆตั้ง เขาเห็นร่างหวังหลินปรากฏขึ้น หวังหลินมองเขาด้วยอารมณ์ซับซ้อน หลีชิงหลิงมองหวังหลินไม่อยากเชื่อสายตา เจ้าเป็นใครกัน เขาเคยเห็นหวังหลินเมื่อนานแล้ว ระหว่างช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา เขาก็เจอรูปปั้นหวังหลิน และจดจำหวังหลินได้อย่างไม่เคยลืม ทันทีที่เห็นหวังหลินจึงทำให้ความคิดสั่นเทา เขาไม่รู้ว่าหวังหลินกลับมาที่ดาวซูซาคุแล้ว หวังหลินคิดเงียบๆตบกระเป๋านำโลงศพเลี่ยงสวรรค์ออกมา หลีมู่หวานกำลังนอนอยู่ในนั้น ใบหน้าประดับรอยยิ้ม ร่างหลีชีหลิงสั่นเทาและมองโลงศพขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้าหายไป เหลือสิ่งเดียวคือน้องสาวที่นอนในโลง เขาไม่เจอน้องสาวตัวเองมานานหลายร้อยปี สิ่งเดียวที่คงอยู่คือความรักน้องสาวหยาดน้ำตาค่อยๆไหลความโหดเหี้ยมในแววตาค่อยๆหายไป ก่อนพ่อแม่จะจากไปพวกเขาให้ข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้า พี่มันไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถดูแลเจ้าได้ เขามองโลงศพและเศร้า วังหลินเพียงแค่ยืนอยู่ เวลาค่อยๆผ่านไป เขานั่งลงข้างโลงศพมองน้องสาวเตง พร้อมกับความคิด วินาทีนั้นเสียงคำรามหนึ่งก็ดังขึ้น ปานกระบี่สามสายโผล่ออกมา ปานกระบี่ด้านหน้าสุดเป็นสีแดงชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ เขาเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย ใบหน้าโอหังด้านหลังเป็นชายวัยกลางคนสองคนหลีชีหลิงตอนนี้ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ ชายชราเข้ามาใกล้และเยาะเย้ยเขาเห็นหลีชีหลิงมองโลงศพหลีมู่หวานระหว่างนั้นเขาก็เห็นวังหลินฉากเหตุการณ์ประหลาดนี้ทำให้เขาหยุด ดวงตาส่องประกายมองโลงศพนั้นสังเกตได้ว่ามีพลังปานสวรรค์จำนวนมากแววตาปรากฏความโลภทว่าเมื่อสายตามองวังหลินเขาก็ตกใจเขารู้สึกว่าคนผู้นั้นดูคุ้นเคย ขณะคิดวังหลินก็มองสายตานั้นทำให้ความคิดชายชราสั่นเทา ปานกระบี่ใต้เท้าหายไป ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวและกากโลหิต แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาจำได้แล้วนั่นคือวังหลิน วังหลินชายชราตกใจมากขณะเตรียมตัวจะวิ่งหนีและคว้าศิษย์สองคนโยนออกไปก่อนจะเอ่ยว่าระเบิดซะ บรรพชนโลหิตเป็นคนระมัดระวังตัวเขาปลูกฝังผนึกควบคุมไว้กับศิษย์ทุกคน ดังนั้นร่างศิษย์สองคนจึงระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิต ใช้โอกาสนี้หลบหนีด้วยความคิดอื้ออึงความคิดเดียวตอนนี้คือต้องหนี หนังศีรษะเขาด้านชาไปหมดจิตใจหวาดกลัวเขามีหนามแห่งหนึ่งในใจมาเสมอหนามชิ้นนั้นคือตอนที่เขาไล่ล่าเซียนสตรีผู้หนึ่ง ใกล้กับชายแดนระหว่างทะเลปีศาจและแคว้นฮั่วเฟินเขาพบเซียนผู้น้อยคนหนึ่งช่วยชีวิตนางไว้และหนีเข้าไปยังทะเลปีศาจเดิมทีเขาไม่ได้ใส่ใจแต่เมื่อเวลาผ่านไป ชื่อเซิ่งหนิวก็ดังขึ้นมาเขาสั่นเทาเมื่อจดจำได้ว่าเซิ่งหนิวคือเซียนน้อยที่ช่วยชีวิตสตรีคนนั้นและหลบหนีเข้าไปยังทะเลปีศาจสิ่งที่ทำให้เขาตกใจขึ้นไปอีกก็คือเหตุการณ์หลายอย่างติดตามมาเซิ่งหนิวเปล่งประกายระหว่างสงครามเผ่าละทิ้งอมตะและแคว้นซูซาคุ หลังจากนั้นเขาก็พบอีกว่าตำแหน่งซูซาคุคนปัจจุบันถูกเซิ่งหนิวยกให้โจวูไถทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้เขาระมัดระวังมากขึ้น จนเมื่อวังหลินออกไปจากดาวซูซาคุในที่สุดเขาก็ผ่อนคลายลงทว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอวังหลินวันนี้ เขาไม่น่าจำข้าได้ ความคิดเกิดขึ้น นั่นเจ้า ด้วยไหวพริบของเขาจึงมองเรื่องที่เกิดขึ้นได้ คนที่เข้ามาฆ่าพี่ชายหลีมู่หวานคนนี้ ความบาดหมางช่างคล้ายคลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้น แววตาวังหลินเต็มไปด้วยจิตสังหารโบกมือทีหนึ่ง หมอกรุยที่เกิดจากเซียนสองคนก็ถูกผลักออกไป ชายชราหวาดกลัวต้องการจะหนี แต่สายเกินไป เขาถูกหมอกโลหิตจับได้ พร้อมเสียงกรีดร้อง ท้ายสุดโลหิตทั้งหมดสลายหายไป ตั้งแต่ต้นจนจบ หลีชีหลิงไม่ได้เงยหน้าขึ้นราวกับไม่สนใจสิ่งใดรอบกาย ในสายตามีแต่เพียงหลีมู่หวาน เวลาผ่านไปอีกสักพัก หลีชีหลิงสูดหายใจ ความโศกเศร้าหนักกว่าเดิม เขามองหลีมู่หวานในโลงพร้อมกับต้องการสลักน้องสาวตัวเองไว้ในใจ จากนั้นยืนขึ้น เดินออกไปโดยไม่ต้องการมองหวังหลิน เมื่อบรรพชนโลหิตตายลง เส้นสีแดงบนใบหน้าหลีชีหลิงก็แตกสลาย หวังหลินมองรูปร่างหลีชีหลิงแต่ไม่ได้พูดสิ่งใด เขาเข้าใจความคิดอีกฝ่าย ทว่าท่าทีเฉยเมยของหลีชีหลิงหมายความว่าเขาไม่ต้องการผูกมัดอะไรกับหวังหลิน หวังหลินก็ถอนหายใจ เก็บโลงศพเลี่ยงสวรรค์ไว้ในกระเป๋า และลอยออกไป เวรกรรมทั้งหมดจัดการไปแล้ว หวังหลินลอยตัว มองดาวซูซาคุ ดาวเคราะห์ดวงนี้ถือว่าเป็นดาวกึ่งลกล้าง พลังปานอ่อนแอยิ่ง โจวูไถ เมื่อเจ้าคือซูซาคุ เช่นนั้นข้าจะใช้ดาวซูซาคุดวงนี้ เพื่อให้เวรกรรมของข้าเสร็จสมบูรณ์พร้อมกับเจ้า ฝ่าเท้าปรากฏขึ้น หวังหลินปรากฏล่าง ใกล้ๆกับดาวเคราะห์ล้างแห่งหนึ่ง ในดาวราจักรพันธมิตรเซียน ขณะมองดาวเคราะห์นั้น เขายกแขนขวาขึ้น ใช้พลังขั้นส่องสวรรค์ระดับต้น โดยไม่ยั้งมือ ดวงตาส่องสว่าง แขนขวาก็ดึงกลับมา ดาวเคราะห์ก็สั่น วินาทีต่อมากลิ่นอายหนึ่งโผล่ออกมาจากดาวลกล้างราวกับแขนยักษ์ที่มองไม่เห็น แยกวิญญาณดวงดาว วังหลินไม่ได้แยกออกมาทั้งหมด แต่เอามาแค่1 ใน 3 แม้จะหายไปหนึ่งส่วนแต่ก็ไม่ได้ส่งผลรุนแรงต่อดาว ระหว่างวังหลินแยกวิญญาณดาวเคราะห์ไปหลายดวง แม้ระดับบ่มเพาะแบบเขาในปัจจุบันยังรู้สึกเหนื่อย น่าเสียดายที่เด็กหัวโตไม่สามารถประสานตัวเข้ากับโลกได้ เขาจึงทำแบบนี้เพียงคนเดียวหนึ่งวันต่อมานั้น วังหลินก็ประสานตัวเข้ากับโลกพร้อมกับดวงวิญญาณดวงดาวหลายดวง กลับมายังดาวซูซาคุ วินาทีที่เขาปรากฏตัวกลิ่นอายโบราณโผล่จากแขนขวา ในฝ่ามือมีดวงดาว7ดวง แต่ละดวงปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณ หลังสูดหายใจ วังหลินใช้แขนซ้ายหยิบขึ้นมาหนึ่งดวงสะบัดออกไป ประสานตัวเข้ากับดาวซูซาคุ ดาวซูซาคุก็สั่น ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่สั่นแต่เป็นวิญญาณของดาว ณ ขณะนั้นสายแร่วิญญาณจำนวนมากปรากฏขึ้น ในส่วนลึกของดาวซูซาคุ มันค่อยๆฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองจากสภาวะกึ่งขยะ วังหลินไม่เคยหยุดแค่นั้น หยิบวิญญาณดวงที่สองขึ้นมาและสะบัดมือ วิญญาณดาวซูซาคุสั่นเทาสายแร่วิญญาณเริ่มก่อขึ้นอย่างบ้าคลั่งภูเขาที่คงอยู่พันเต็มด้วยพลังปราณสวรรค์คนธรรมดาทั้งหมดเพียงรู้สึกถึงความร้อนออกมาจากพื้นดิน พวกเขารู้สึกสดชื่นและความเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายไป วังหลินส่งวิญญาณดวงที่3ดวงที่4และดวงที่5เข้าไปยังดาวเคราะห์วินาทีนี้เสียงร้องฟีนิกซ์ตัวหนึ่งซึ่งมีเพียงเซียนไม่กี่คนได้ยินก็ดังออกมาจากดาวซูซาคุราวกับซูซาคุฟื้นคืนพลังชีวิตข้างในพื้นดินพลังปราณก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายแร่วิญญาณที่เหือดแห้งวินาทีนั้นพลังปราณจำนวนมากบนดาวซูซาคุ บรรลุระดับขึ้นใหม่ ไม่เพียงแค่นี้แม้แต่เซียนทั้งหมดบนดาวต่างก็สัมผัสถึงพลังปราณกระตุ้นขึ้นมา แม้กระทั่งพลังปราณในร่างของตนยังกระตุ้นขึ้นมาด้วยตนเอง เมื่อสัมผัสถึงพลังปราณโดยรอบวังหลินโยนดวงแสงลูกที่6เข้าไปยังดาว วินาทีนั้นภูเขาจำนวนมากเขียวชอุ่มแม่น้ำใสขึ้นกว่าเดิมกลิ่นหอมออกมาจากดาวพลังชีวิตดังกึกก้องไปทั่วดาวซูซาคุเมื่อดวงสุดท้ายถูกโยนออกไปวิญญาณดาวซูซาคุสั่นเทากระทั่งพวกคนธรรมดากลับมีพรสวรรค์ฝึกเซียนขึ้นมา อีกทั้งพวกเซียนระดับต่ำนับไม่ถ้วนสามารถทะลวงผ่านคอขวดได้ทันทีเนื่องจากพลังปราณที่เพิ่มขึ้นมามหาศาลบนดาวเคราะห์เซียนจำนวนมากจากหลายสำนักยกเลิกการทำงานทุกอย่างตัวเองและเริ่มจมดิ่งไปในการบ่มเพาะพวกเขาดูดซับพลังปราณจากดาวเคราะห์อย่างบ้าคลั่ง แม้ดาวเคราะห์ซูซาคุไม่ได้มีคุณภาพระดับดาวชั้นยอด มันก็ไม่ได้เป็นดาวกึ่งขยะอีกแล้วพลังปราณบรรลุถึงจุดสูงสุดของมัน โจวูไถยืนเหนือภูเขาซูซาคุมองออกไปบนท้องฟ้า ขอบคุณมากน้องหวัง นักแคว้นซูซาคุเบื้องหน้าสำนักแห่งหนึ่งเซียนชลาคล้ายกับห่วงหลงก็ยิ้ม การใช้วิญญาณดาว7ดวงเพื่อเติมเต็มพลังชีวิต1ดวงนับว่าไม่คุ้มค่านักแต่อย่างไรเสียนี่แสดงเห็นว่าเด็กคนนี้ใส่ใจแผ่นดินเกิดของตัวเองอย่างมากแค่เรื่องนี้ก็ถือว่าดีแล้วข้าไม่รู้ว่าเขาจะเลือกข้างไหนระหว่างดาราจักรทุกชั้นฟ้า และพันธมิตรเซียน วังหลินมองแผ่นดินเบื้องหน้าก่อนจะก้าวเท้าและหายตัวไปปรากฏตัวบนหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งแทบจะเหมือนตอนที่เขาจากไป เวรกรรมจัดการหมดแล้วถึงเวลาจะจากไป ก่อนออกไปข้าต้องไปสถานที่แห่งนั้นในเผ่าละทิ้งอมตะ โชคร้ายนักที่ข้ายังไม่สามารถหาทางเพิ่มพูนพลังต้นกำเนิดเทพในร่างได้ ไม่เช่นนั้นข้าคงเรียนไสยเวทได้แล้ว ในดาราจักรพันธมิตรเซียนมีระบบแยกออกมาซึ่งมีสิ่งก่อสร้างสีดำนับไม่ถ้วน สิ่งก่อสร้างทั้งหมดมีรูปแบบแตกต่างกัน และดูเหมือนกระบี่เล่มยักษ์แทงทะลุความว่างเปล่า ตรงกลางเป็นหอคอยแห่งหนึ่งสูงนับหมื่นฟุต โซ่ตรวนสีดำทั้งหมดเหนือหอคอยกำลังเชื่อมต่อกัน พันธมิตรเซียนแบ่งออกเป็น2สำนัก 4 อาราม และ 8 ดินแดน ที่นี่คือดินแดนสังหาร ร่างภูตพรายหนึ่งปรากฏจากความว่างเปล่า เคลื่อนไหวดุจสายฟ้า และมาถึงเหนือสิ่งก่อสร้าง ร่างนั้นคุกเข่าลงและเผยเป็นชายชราผู้หนึ่ง พบร่องรอยของซิวมู่เทพสายฟ้าคนใหม่ของพวกเซียนทุกชั้นฟ้าแล้ว คู่หูร่าวิญญาณ จงนำหัวซิวมู่กลับมาให้ข้า นี่จะเป็นของขวัญจากดินแดนสังหาร ให้กับพวกเซียนดาราจักรทุกชั้นฟ้า น้ำเสียงหน้าขนลุกดังออกมาจากหอคอย โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ